เราจะพาไปดูบรรยากาศในการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันค่ะ หลายพื้นที่เลยนะคะ บอกหูหายร้อนกันแล้ว เพราะว่าเล่นสาดน้ำสงกรานต์กัน
ครับ
บางพื้นที่นี่ล่วงหน้าไปก่อนเลยนะคะ พาไปดูในพื้นที่แรกค่ะ นอกจากจะเป็นการเล่นสาดน้ำสงกรานต์แล้วนะคะ ยังมีพิธีที่แบบเราชื่นใจด้วย
อาแน่
ก็คือการแห่หลวงพ่อโสธรเนี่ยค่ะ เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ
นี่สงกรานต์แปดริ้ว
ถูกต้อง เมื่อวานนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรานะคะ ท่านกลยุทธ์ฉายแสงค่ะ ไปเลยพร้อมกับข้าราชการนะคะ ร่วมกันแห่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลองนะคะ
ครับผม
รถสวยงามค่ะ รถบุพชาติค่ะ ไปรอบตัวเมืองเลย อากาศนี่ก็ร้อนนะ เมื่อวานนี้ สามสิบเจ็ด องศานะคะ
แต่ชุ่มฉ่ำ
ถูกต้องหลายคนบอกว่ามันหายร้อนจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รับน้ำพระพุทธมนต์ด้วยนะคะ เสริมมงคลในช่วงปีใหม่ไทยค่ะ
อ่าแน่
นี่ก่อนนำไปประดิษฐานนะคะ หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา
อันนี้น้ำพระพุทธมนต์เหรอพี่
<laughs> ใช่ มากันหลายทิศหลายทางถือว่า
มาเป็นรถดับเพลิงเลย
ถือว่าเป็นน้ำมนต์ละกันนะ เราก็ได้ประพรมกันเย็นชื่นใจค่ะ
ครับ
คือพอแห่ไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พี่น้องประชาชนเขาก็ไปรวมตัวกันเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็มีการส่งน้ำพระเหมือนทุกปีด้วย ก็เป็นการเริ่มเล่นสงกรานต์อย่างเป็นทางการที่แปดริ้ว
นี
นี่พี่น้องประชาชนมากันเต็มเลยอะค่ะ
่
หน้าศาลากลางอะเออดูสิอุ้ยชื่นใจอะเนาะ
เอานี่ไงนะพระพุทธมนต์อ่า
ใช่ ยกมือท่วมหัวเลยอะค่ะแบบนี้
สาธุนะครับ
อ่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในช่วงปีใหม่
เห็นดำ เออเห็นดำดงแวบๆนี่ไงนี่ไงตรงกลางนี่ไงนี่ไงสบายคู่
มาด้วยใช่ไหม โอ้ยินดีด้วยนะคะอ่ะดำดงคนนี้ไม่มีดราม่า
ไม่มีดราม่า
เออไม่มีดราม่านะคะ
ไม่วีนนะจ๊ะ
เออ
เออเอาไปกันที่ถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างคุณผู้ชมครับอุ้ยนี่หาดใหญ่ด้านในใช่ไหมหาดใหญ่ในฮะ
ค่ะ เออ
แถวแถวโอเดียนแถวแถวเนี้ยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวมาเลเซียสิงคโปร์
ค่ะ
มาเล่นน้ำสงกรานต์กันครับเขาจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์
อุ้ยวันแรกปะเนี่ย
นี่ฮะ วันแรกวันแรก
โอ้โหวันแรกนี่คนมากันเยอะนะ
ใช่เพราะว่าอะไรที่นี่น้ำฟรีนะจ๊ะ <laughs> เทศบาลนครหาดใหญ่จัดถังมาบริการน้ำฟรีเพื่อแก้ปัญหาน้ำไม่พอนะครับแต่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 นักข่าวเราลงพื้นที่จริงคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเขาเจอพ่อค้าแม่ค้าบางคนเขาเอาถังสองร้อยลิตรเลยนะแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยมาขายกับนักท่องเที่ยวขายไม่ว่าอะไรแต่ที่เราช็อกคือขายถังละพัน เฉพาะน้ำขายถังละพัน
ตายแล้วต้องรวมตังค์กันเท่าไหร่เนี่ย
แต่ถ้าจะเอา option เพิ่มใส่น้ำแข็งไปด้วยถังละพันสอง
โอ้เฮ้ยมันแพงไปเปล่า มันแพงอะ
เออส่วนถังเล็กลงไปขายถังละหก ร้อยห้าสิบ บาท
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยหลายคนสะท้อนบอกว่ามันแพงจังเลยทำไมมันแพงอะไรขนาดนี้เอาเราก็ต้องให้เขาพูดถูกไหมพี่ก้อย
เออ ค่ะ
เราไปถามพ่อค้าแม่ค้าครับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าที่ขายราคานี้เพราะมันต้องบวกไง
อืม
ค่าแรงงานที่ขนน้ำขนน้ำแข็งเข้ามาและตอนนี้ค่าน้ำแข็งอ่ะกระสอบละหกสิบบาท
อืม
ไม่บวกได้ไงไหวมันก็ต้องบวกไปบวกไปบวกมาบวกมาบวกไปก็เลยเป็นถังละพันสองนี้แหละค่ะเออ
ค่ะ
นี่นะฮะแต่บรรยากาศคึกคักไม่แผ่วเพราะว่าอะไรก็ส่วนหนึ่งก็มีน้ำฟรีจากเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้โฮ เออ ค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยคึกคักมากคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นหน้าจอนะฮะ
อืม
นักท่องเที่ยวแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเองด้วยแหละนะฮะมาเล่นน้ำกันบริเวณจัดงานแล้วก็มีเสียงเพลงเนี่ยแสงสีเสียงนะจากบริเวณเวทีกลางครับงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะครับมีจัดแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินดังดีเจชื่อดังเปิดให้เล่นน้ำยาวไปถึงเที่ยงคืนด้วยหาดใหญ่จริงจัดงานบ่อยนะเพราะนักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเที่ยวเยอะมากรอบก่อนก็เห็นเจ้าของบทเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ตัวจริงเลยอ่ะมาร้องเพลงที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันครับ
โอ้โฮ เออ นี่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ต๊าจะพาไปดูความยิ่งใหญ่ กรุงเทพมหานครต้องที่ไหน
ข้าวสารจ้า
ถูกต้องนี่แหละค่ะ
เป็นยังไง
เมื่อวานเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันวันแรกนะคะหลายคนบอกว่าไปแล้วไม่ไหวไปก่อน
เออ
ถามทำไมอ่ะ โอ้โห คนเยอะมากจริงๆ
<laughs> เออ
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมขาที่เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเขานิยมไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันในพื้นที่กทมนั่นนักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยจัดการอำนวยความสะดวกให้ มีการดูแลความปลอดภัย
เออ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตไปกันกว่า สี่ร้อย นายดู
นี่ไง
เออ แข่งขันมาก เห็นไหม
ใช่
ตะเบะตะเบะใหญ่เลยปลอดภัย
แหม
ไม่ต้องกลัว
นี่
นี่
เห็นแล้วก็อุ่นใจ
ถูกต้องค่ะ ก็เล่นน้ำดับร้อนกันตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเลยอะตา <laughs> ประเดิมกันตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะสาดกันใหญ่เลยตอนเย็นนี่ยิ่งคึกคักนี่เห็นไหมตอนเย็นเออ
ตั้งแต่เที่ยงเลยนะ เออ โอ้ ข้าวสาร
เนี่ยนี่ที่ต่อข้าวสารค่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ ส่วนคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากจะไปไปกันได้เลยนะคะ
ครับ
ก็ไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันนะคะ
อืม
ปีนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลยเพราะว่าประเพณีสงกรานต์ของไทยเราได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก
จริง ครับผม
ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะเขาเปิดเล่นน้ำกันไปจนถึงเที่ยงคืน
ครับ อ่า
ไหวไหมตะปะ
ไหว
เรายังวัยรุ่นอยู่ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เที่ยงวันยันเที่ยงคืนใช่ไหม เราต้องสู้คุณผู้ชมครับปีนี้เขาโปรโมทตั้งแต่เนิ่นๆด้วยแหละนะหลายๆท่านเดินทางเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนแล้วด้วยซ้ำไปเอาจริงเมื่อวานตาใช้สนามบินดอนเมืองทุกอาทิตย์เนาะ
อืม ค่ะ
เมื่อวานบินมานักท่องเที่ยวแน่นมากเลยนะ
แน่นใช่ไหม
แน่นมาก
อ่า
ไฟของตาเนี่ยไม่เอ่ยชื่อสายการบินแล้วกันนะสายการบินเดียวกันห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวอะ
ค่ะ อืม
แล้วเต็มลำนะ
โอ้โห สงสัยมุ่งหน้ามาข้าวสารกัน เขาบอกที่นี่ยิ่งดึกยิ่งคึกคักเออ
ใช่ ใช่ไหมนักเที่ยวจีนเยอะมากด้วยเมื่อวานนี้
เขาไม่ให้เล่นถึงเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมบางคนยังมันต่อ
<laughs> ไหลไงไหลไหล
เออ
<laughs> เอาปิดท้ายกันที่จังหวัดตราดหน่อยครับคุณผู้ชมครับตลาดสดบ้านคลองสนอำเภอคลองใหญ่ <laughs> ตั้งเวทีเหมือนกันเห็นแถวหน้าไหม
เป็นไง เป็นไง เออ
ฟอนโลที่ลูกเด็กเล็กแดงทั้งนั้นเลยนะฮะจัดงานเทศกาลสงกรานต์ขึ้นเป็นครั้งแรกนะ ตลาดสดบ้านคลองสนจัดครั้งแรกครับ สืบสานประเพณีในพื้นที่ชายแดน บรรยากาศคึกคักเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้องแรงงานกัมพูชา ออกมาเล่นน้ำกันสนุกครับ โอ้สีเสื้อพี่เขาเจ็บจริงนะฮะ มีวงดนตรีชื่อดังมาร่วมสร้างความสนุกสนานการสปอนเซอร์สปอนเซอร์หน้าจอว่าไป
ค่ะ
มีการปิดถนนทั้งสองฝั่งยาวกว่า สามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลหาดเล็ก สนับสนุนรถน้ำมาด้วยจ้า นี่ฮะ ส่งรถน้ำมาให้บริการพี่น้องประชาชนได้เล่นสงกรานต์กันให้หนำใจไปเลย แล้วก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ
อืม
ที่เปิดให้เล่นน้ำถึงเที่ยงคืนเหมือนกันครับ
ค่ะ โอ้โฮ เนี่ยค่ะ เราเล่นกับคนที่เขาอยากจะเล่นกับเราด้วยเหมือนกันนะคะ ในพื้นที่ที่มีการเปิดให้เล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายพื้นที่เลยเขาเป็นห่วงพี่ไรเดอร์เหมือนกัน
ครับ เออ
เออ เวลาไรเดอร์ไปส่งของแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากเล่นกับเราอะ แล้วเราไปสาดอะ เดี๋ยวรถเขาล้ม
ใช่ไหมแล้วมัน
หรือไม่ก็ข้าวของที่จะต้องเอาไปส่งเนี่ยมันได้รับความเสียหายเออ
เสียหาย <laughs> ไรเดอร์จะสวยเอา
ค่ะ